ต้องมาฟังพี่มิ้นบ้างเล่นของสูงครับ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหนใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝันลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวันอยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
เพลงเข้าปาก
ลุงลงปรามาสไปแล้วล่ะ
ทำไม ฮะ
ลุงลงอ่ะ
ผมบอกเลยก่อนที่เขาจะร้องนะคอยดูนะมันร้องดีมากเลยเพลงนี้
ขออีกรอบได้ไหม
ดีเฮ้ยโอเค
เขารู้ข้อผิดพลาดเขาเองไง
รู้แบบระดับนี้แล้วเนาะ
แต่ว่าวันนี้ถูกใจมากเลยอันเนี้ย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เนี่ยมิ้นเก่งอ่ะคนเนี้ยเก่งสายแข็งอีกคนนึง
ขอบคุณค่ะ
ทีนี้บอกว่าวันนี้นะสายลูกทุ่งกับสตริงนะอันนี้ก็แน่นๆเลยนะ อิ่มเลยอ่ะ
วันนี้คุ้มวันนี้ได้ฟังเพลงเพราะๆ2เพลงแหละแต่ว่าใครมีข้อผิดพลาดมากน้อยกว่ากันคณะกรรมการเขารู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นออกมาเลยค่ะไอติมขา น้องไอติมจะร้องถล่มดาวได้หรือไม่ได้นะครับขึ้นอยู่คณะกรรมการตัดสินใจล่ะครับ ถล่มได้หรือไม่ได้ ชูป้ายครับ
กลายเป็น แมงเมา โง่เงาทั่วไป ที่เห็นแสงไฟ นึกว่าเย็นชื่นแช่ม ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดี สักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
ชูป้ายครับ สุดยอดจริงๆครับวันนี้น้องไอติมนะครับถล่มดาวได้รับไป 5,000 บาท มาถึงผู้แข่งขันคนต่อไปเธอเป็นนางรำมโนลาน้องต้อง อ้าวทีมดาวของเราคิดว่ามีใครตัวอ่อนที่สุดครับ
ปออ่ะปอตัวอ่อนไม่ใช่เหรอลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคพอแล้วปอพอ เดี๋ยวกึบกึบขึ้นมา